ไม่มี
ฝั่งนี้อ่ะได้ยินเสียงฝั่งนี้
ไม่มีไม่มีไม่มี อุ้ยโอเคมีแล้ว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 มามามาไปแล้วไปแล้ว
นี่อ่ะ ไม่ได้แต่ว่าตรง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมาแล้วผมถึงแล้วไปละ
อุ้ย บิล พวกเราโดนไล่ออกอีกแล้ว
โอ้ไม่
พวกเราโดนไล่ออกไอ้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะ
เราเครียดตรง ครั้งที่สาม ไปนั่งกินกันที่บ้านดีกว่าเราเครียดมาเยอะแล้วเราต้องไปปาร์ตี้บ้างแล้ว
อืม ทำไม
ปาร์ตี้บ้านฉัน
ทำไมพวกเราต้องมาเจออะไรแบบนี้เราไปพักสมองที่บ้านนายกัน
ครับ เออ
<coughs> ขอโทษทีครับพอดีผมลืมบอกชื่อ map เราอยู่กันใน map Five Nights at Freddy's ดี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  ฟิวเราขอนอนบ้านเองหน่อย
กิน
ขอนอนสักคืนหนึ่ง
ได้ละ ได้เลยเพื่อนตามมาตามมา ตอนนี้ประมาณ5 ทุ่มกว่า
นาฬิกาอยู่ไหนวะอยู่ข้างบนอยู่ตรงเพดาน
อุ้ย
อุ้ย
บ้านเราสะสมตุ๊กตาแบบนี้ไหม
shop มี บ้านเองนี่มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้มี Golden Freddy
แล้ว แบบสะสมชอบสะสมตุ๊กตาไง
อ๋อ
อ๋อพอดีมันมึนออกไง
โอ้นี่ห้องเอง แบบโคตรตกแต่งให้นึกถึงตอนสมัยเด็กเลย
โอ้ยมันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆวะตื่นมาง่วงขึ้นมาเลย
อะไรอะเสียงอะไรอะ
อะไรแล้วเนี่ย
อันนี้
ตอนนี้ฉันง่วงมาก
เที่ยงคืน
ตอนนี้
ไม่เห็นมีอะไรนะเองได้ยินเสียงอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเราต้องออกไปดูนะ
อุ้ย ตกใจ <laughs> ตกใจว่ะ ประตูมันดันเข้ามาตกใจเลย อย่าบอกนะว่าไอหุ่นพวกนั้นมันจะมาหลอกหลอนเราฟิว
จริงเฮ้ยตรงนี้มีตุ๊กตาเราเก็บตุ๊กตาปีเอฟ็อกซี่ไว้ด้วย
ตัวตาฟ็อกซี่
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
อ๋อปิดประตูได้ปิดประตู
ใช่กด control กด J กด shift กูผิด แต่ว่าตอนนั้นคือเราเคยเห็นตุ๊กตาแบบตุ๊กตามาอยู่ตรงหัวเตียงเลย
จริงเหรอ
ไม่น่ากลัวเลยจริงๆแล้วพอตุ๊กตามันเยอะๆใช่ป่ะมันจะเจอตัวใหญ่
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าหลอนไม่กลัว ไม่เข้าใจทำไมเราไม่เปิดไฟห้องวะ
นั่นดิ มันมืดเนี่ยแล้วเรากำลังนอน แล้วก็ออกไปซะหมดเลย อุ้ยอุ้ย
อะไร
ปิด
อะไร
เป็ดเป็ด แย่แล้วไอ้ฟิวไอ้หุ่นพวกนั้นไอ้หุ่นมันแค้นมันแค้นมันมาตามถึงบ้านเลย
แต่ข้อดีคือไอ้ด่านนี้มันไม่กินไฟเย่เราใช้แค่ไฟฉาย
ไฟฉายถ่าน
ประหยัดไฟเนี่ยต้น
อุ้ย นี่แน่ <laughs> อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สัตว์ตกใจหมดไอ้แม่ยิ้ม เราแค้นมันแค้นเราหรือว่าเราแค้นมันวะ ที่ทำให้โดนไล่ออก
ไอ้ฟิวเองไม่ต้องเช็คตู้เสื้อผ้าบ่อยก็ได้ ฟ็อกซี่มันจะมาอุ้ย อ้าว
โอ้ my
อุ้ย6 โมงแล้วเย่เรารอดแล้วฟิวเย่
เราไปกันดีกว่าโอ้ยนาฬิกาแจ้งเตือน
ไหนดูสิมันขนาดไหนเชียวไอ้ถ้ามันมาใกล้เองต้องปิดไฟไอ้ไม่ปิดประตูนะถ้ามันมาใกล้
ใช่ ไปดึงเมาส์กูหาย
นี่แน่ ลำแสงพิฆาตดวงตา เอ้ย แสบตาไปดิ
พี่ชาย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เป็ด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  เฮ้ยภาคนี้มันตลกดีเว้ย
พี่ชายผมลืมดู
ว้า
ไอ้เหี้ย
มา
ราว
อุ้ย ว้า
ฟ็อกซี่มาแล้วฟ็อกซี่มาแล้ว
อุ้ย ตกใจหมดปิดทางไว้ปิดทางไว้
มาแล้วสองฝั่งเลยต้น เองมาฟังเสียงเองมาฟังเสียงเสียงมันจะเป็นยังไง
ได้ได้
ไปละ
อุ้ย
ไปแม่มึงอะ
ไม่มี
ฝั่งเออะเดเสียงฝั่งเอ
ไม่มีไม่มีไม่มี อุ้ยโอเคมีแล้ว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 
นี่อะ
อุ้ยฟังเราแล้ว
ในสองตึก
เอาเดี๋ยว เราปิง
yes
อุ้ยอะไรอะ
แล้วต้นมาแล้ว
เย้ โอ้ เอาละครับก็ ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหลังจากที่ ตุยไปรัวๆเลยคือแบบมันต้องเน้นฟังเสียงจริงเว้ย
เออจริงแต่แบบแม่ง ไปแบบ มานู่นมานี่กูฟังไม่รู้เรื่องเลยปลดล็อกหูทองกันเลยทีเดียว
โอเคครับผมไป ขอพอแล้วแล้วเจอกัน
ในคลิปหน้า
ว้าว <laughs> แย่งฟิวพูดเลย